สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พี.พัttaya นะครับ เช้านี้มาออกกำลังกายกันนะครับ ที่ อุทยานน้ำหนองระแซซันนะครับ นี่นะครับ ผมก็เริ่มออกกำลังกายนะครับ เดินออกกำลังกายแล้วนะครับ ตอนนี้ นี่นะฮะมีคนวิ่ง นี่ฮะวิ่งก็มีนะครับ แต่ ที่แปลกใจนะครับ ได้ยินเสียง เหมือนจะมี คนร้องเพลงนะฮะ เดี๋ยวลองไปดูที่วัดแจ้งสิครับว่าเขามีอะไรกันนะครับ บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับ นะฮะยังมีตุ๊กๆเลยเห็นไหมได้ยินไหมครับ หันมาออกกำลังกายกันนะครับคุณผู้ชมครับ สุขภาพดีๆหาซื้อไม่ได้ตามท้องตลาดนะครับ เราต้องออกกำลังกายเอาเองนะครับ นี่ผมเดินไปถ่ายไปนะครับ เดี๋ยว จริงๆแล้วต้องเดินสัก2รอบนะครับ แต่ ผมได้ยินเสียงเหมือนเสียงเพลงต้องแวะไปดูที่โต๊ะวัดแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวแวะไปดูกับผมหน่อยนะครับ เมื่อคืนมีลิเกพงเพชร เบญจพรจากโคราชนะครับ ซึ่งเป็นงานสมโภช งานฌาปนกิจ ของคุณป้าผมเองครับ คุณป้ากัญญาทรงประโคนนะครับ อายุ 85 ปีเสียชีวิต นะครับ เดี๋ยวลองไปดูนะครับนี่วัดอยู่ตรงนี้เองครับ ไม่ทราบว่าลิเกเขาเลิกหรือยังนะครับ เดินไปจนถึงโรงลิเกกันเลยว่างั้น เงียบไปแล้วนะฮะ เสียงลิเก สงสัยจะเลิกตอน6 โมงตรงหรือเปล่าฮะ นี่ฮะมีหอพักเลยครับ และระแสซันเลคนะฮะ นี่ครับเข้าหลังวัดนะครับ ไปดูสิครับว่า เอ้า เหลือแต่โรงครับคุณผู้ชมครับ ไอ้ที่ได้ยินนี่ อะไรก็ไม่รู้นะฮะ ผมคิดว่าลิเกยังเล่นอยู่นะครับคุณผู้ชมครับ เนี่ยฮะ เหลือแต่โรงลิเกนะครับ ลิเกเลิกแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ เนี่ยฮะ มีคน นอนให้ลิเกเล่นให้ดูนะฮะนี่นะครับ อันนี้คือแฟนคลับตัวจริงนะฮะตัวจริงเสียงจริง นอนคาโรงลิเกกันว่ากันเลยทีเดียว นี่นะฮะ ลิเกรื้อของกลับบ้านแล้วนะครับแต่เขายังไม่กลับนะครับ นี่ฮะลิเกเมื่อคืนนะครับ อันนี้คือบรรดาแม่ครัวนะฮะที่เมื่อคืนก็ดูลิเกกัน
ลิเกแล้วก็เลย
หลังจากดูลิเกแล้วก็เงอเลยคะ
คือ ละเงอเหรอคะได้เด็กยังคะมันเด็ก
เด็กค่ะอิ่ม
หนูนอนเต็มอิ่มค่ะหนูไม่ได้ดูเลย
จริงเหรอคะสดใสคนนี้
เด็กค่ะ
อันนี้แม่ครัวไหทองคำนะครับคุณผู้ชมครับ
อันนี้ ดูลิเกเสร็จก็ได้ไปเด็กนะคะ
เด็กกี่ชั่วโมงคะ
อ๋อเด็กตั้งแต่5 ทุ่ม6 ทุ่มไปถึง
โอ้
ตี 5ค่ะ
เมื่อคืนเนี่ยได้ยินข่าวว่าข้าวต้มอร่อยมากแต่ผมไม่ได้รับประทานเหลือบ้างไหมคะ
เหลือกระดูก
เหลือกระดูกเหรอฮะ
เหลือแต่อาทิค่ะ
เหลือแต่อัฐิเหรอฮะกระดูกนะครับ
อาทิค่ะอาทิ
เสียดายมากนะครับกลับไปกินข้าวที่บ้านนะฮะอันนี้คืออะไรฮะที่กำลังทอดอยู่ฮะ
หมูกระจกค่ะ หมูกระจก
แล้วมีกระจกใส่ไปยังกระจก
อ๋อใส่ราคากระจก
คุณผู้ชมฮะหมูกระจกนะครับ
หมูกระจก
นะครับแล้วก็นี่พี่สาวคนสวยผมนะฮะมานั่งทอด
ละเงละเงยหลังจากดูลิเก
นี่อะไรเงอเหมือนกันนะครับ
มาจากกรุงเทพเท่าไหร่คะ
ตี 2จ้ะ
เอาตี 2กลับแล้วครับ
ค่ะ
โอเคนะ
มาก็ดูลิเกขึ้นสว่างจ้ะ
โอ้นะครับ
น่าสงสาร
นะครับลิเกคณะอะไรครับเมื่อคืน ยาไม่ได้มาดูจริง
พงเพชรเอ๊ะตี 2ตี 2
เล่นละเงอไปหน่อย
นี่ มาจากกรุงเทพก็ไม่ได้นอนเลยนะคะ
เอามาจากกรุงเทพเลยไม่ได้นอนนะครับละเงอละเงอนะครับ นะครับเดี๋ยวยังไงก็ตามผมไปออกกำลังกายต่อนะครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบาย